มาแลกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของการเสริมความรู้นะคะเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะคะเรียกว่านี่ค่ะที่โรงแรมวังใต้เมืองสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
นายนันทวัฒน์เจริญวันค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านได้เปิดประชุมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ฝ่ายบุคคลเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายความปลอดภัยกฎหมายประกันสังคมรวมไปถึงกฎหมายอื่นๆกันค่ะ
ครับ ครับโครงการนี้ก็จัดโดยชมรมนักบริหารทรัพยากรมนุษย์สุราษฎร์ธานีนะครับในโอกาสครบรอบ4 ปีของชมรมนั่นเองนะครับเพื่อสนับสนุนการพัฒนาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อสังคมและสถานประกอบการนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับนายพิสิทธิ์กาญจนาคพันธ์นะครับประธานชมรมนักบริหารทรัพยากรมนุษย์สุราษฎร์ธานีก็ได้บอกว่าชมรมเนี่ยเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข่าวสารความคิดเห็นและก็ประสบการณ์เกี่ยวกับงานด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วก็ด้านแรงงานด้านการบริหารบุคคลในด้านต่างๆเพื่อให้สมาชิก
ค่ะ ค่ะ
มีการพัฒนาตนเองพัฒนาองค์กรนะครับด้านความรู้ด้านกฎหมายและสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั่นเองครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของประธานชมรมนักบริหารทรัพยากรมนุษย์สุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าบุคคลเนี่ยถือเป็นงานสำคัญของบริษัทนะครับในการพัฒนาบริษัทเนี่ยจะขึ้นอยู่กับบุคคล ดังนั้นเราจึงเห็นว่าความรู้ต่างๆที่ HR ควรจะได้รับทั้งในแง่กฎหมายทางด้านวิชาการต่างๆเนี่ยจะช่วยนำไปพัฒนาทั้งตัวบุคคลเองและก็บริษัท นะครับ